Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite วันนี้เราจะมาลองเจ้าตัวเกม Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะเป็นภาคแรกนะครับจากทาง Rockstar นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาก็เอาลงบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาลองนะครับกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะเราจะมาพูดก่อนนะครับว่าตัวนี้ผมซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยราคาจริงๆเนี่ยมันประมาณ 2,000 นะแผ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมกดโค้ดลดมาได้เหลือประมาณ 1,800 ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนะครับตอนนี้นะครับ Lazada เขาจัดโปรโมชั่นนะท่านผู้ชมนะราคาประมาณ 4,990 บาทสำหรับมือหนึ่งเลยนะครับมือหนึ่งนะย้ำว่ามือหนึ่งประกันศูนย์ด้วยนะท่านผู้ชมนะก็ไปกดลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้หรือว่าจะซื้อแบบมือ 2 ก็ได้นะครับมือ 2 ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4,000 นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับเจ้าตัวเครื่องนะครับเครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะจากทาง Nintendo Switch นะความแรง 0.4 teraflop นะครับแบต 3,500 มิลลิแอมเล่นได้สูงสุดถึง 5 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วขนาดหน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้วนะครับมิติโดยรวมนี่ใหญ่กว่าเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max แค่นิดหน่อยเองนะครับท่านผู้ชมนะสามารถใส่กระเป๋ากางเกงพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ หน้าจอเนี่ยเป็นHD นะครับ 720p แบบ LCD IPS นะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเค let's go yeah วู้ตึงจัดจัดคนดู อันนี้ผมขออภัยนะถ้ามือผมสกปรกนิดหน่อยผมเพิ่งไปทำงานมานะท่านผู้ชมนะ <laughs> เพิ่งทำงานมาก็เลยมืออาจจะสกปรกไปซ่อมบ้านมานะท่านผู้ชมนะมาโอเคย้อนกลับครับ เย่ เดินไปฮะเกมนี้จะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับเจ้าตัว GTA นะท่านผู้ชมนะเพราะว่า Rockstar เนี่ยเขาถนัดทำเกมแนวนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเกมแนว GTA นะครับแนวแล้วก็เจ้าตัวเกม Bully นะสมัยก่อนนะครับแล้วก็เจ้าตัวเกมRed Dead นะครับ Red Dead นี่ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของเขานะ โคหล่อโคตรีไปเลยเด็กคนดูไหนมันให้เราไปทำ quest นะครับ map มันจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้นะครับ frame rate มันจะ run ได้ประมาณ30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ30 เฟรม ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเราเข้าไปข้างในกัน Very good very good มันให้เราเดินมาตรงไหนวะ หลังร้านนี่เหรอ โอเค
You're a little behind with the news there. Excuse me.
Excuse me
Selected governor.
โทษทีพี่ ผมเข้ามาผิดที่ มันให้ไปตรงไหนนี่ฮึ ไอ้สีฟ้ามันอยู่แถวนี้นี่หว่า ผมเข้ามาในห้องนอนใครวะ ออกไปข้างนอกไปข้างนอก Yeah โอ้รันได้โอเคเลยนะนี่วันดูรันได้ประมาณ30 เฟรมนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าลื่นอยู่นะ มันให้ไปตรงไหนนี่ ให้ไปชั้นบนเหรอ อ๋อขึ้นไปชั้นบนโอเคนี่ชั้นบนจริงๆด้วยสงสัยผมต้องเข้ากลับเข้าไปในร้านนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคกด B เพื่อวิ่งไวนะท่านผู้ชมนะอันนี้ มาว่ะตรงจุดนี้โอเค เข้าไปข้างในฮะ ไม่ใช่เหรอ ฝั่งนี้เหรอ ต้องออกไปข้างนอก โอเค เฮ้ย จะจุดไหนกันแน่ จ่าย50ไม่มีเงินอีก เข้าไม่ได้เหรอตรงนี้ ต้องเอาเงินมาจากไหนนี่50 ดอลนี่อย่างงี้ What the hell ไม่มีเงินนะครับคนดูนะ ทีนี้ผมจะทำยังไงเนาะ แล้ว quest มันให้ทำอะไรด้วยนะแป๊บนึงผมกดดูก่อนนี้ Basic อาจจะต้องไปรับจ้าง นะฮะท่านผู้ชมผมคิดว่าอาจจะต้องไปรับจ้าง ทำงานอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้เงินมา หรือมันให้เข้าฝั่งนี้วะ จริงด้วยเราไม่มีเงินนะครับ ผมดูก่อนดิ Weapon โอเค ดู item ตรงไหนวะ ซ้ายนี่แหละ จะทำไงเนาะถึงจะมีเงิน ผมไปข้างล่างครับ อาจจะต้องไปรับจ้างทำอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมนะ ไปไปไป ไม่มี quest บอกซะด้วยนะแถวนี้ โอ้ แป๊บนึงคนดูผมกดดูก่อนดิแม่ง quest ดูตรงไหนวะ เดี๋ยว งุนยินนะเด้อ ดู map สิโอ้ map เกมนี้ค่อนข้างใหญ่นะ เกมนี้ลืมบอกไปเลยนะครับ ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเล่นนะ ก็เล่นได้นะครับเสียบแผ่นปุ๊บเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เย้ ไหน quest หลักๆเราอยู่นี่ใช่ไหม ซูมยังไงวะ อ๋อ ZR ZL โอเค ไอ้สีฟ้านี่ quest แน่นอนเลย Set point เคลียร์ แล้วพี่จะให้ผมทำอะไรนี่ ไม่มีเงินน่ะ อาจจะต้องไปหาเงินเอานะครับ ไปทำงานหาเงินเอา อันนี้เป็นร้านหมอสินะ
Are you keeping well?
เดินสำรวจดูก่อนนะครับคนดูนะ เย้มีอะไรข้างในหรือเปล่าเฮ้ยนี่คุกนี่มา
Let's head over to the saloon.
อ๋อเรามาทำ quest ได้นะท่านผู้ชมนะมาตามบ้านอะไรพวกนี้ได้นะครับ ให้ตาม ไอซาลอนไปนะ โอเค
A bunch of two-bit hoodlums, led by this fella called Walt. Goddamn road agent
การแดมโรดดิ
ages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days.
นี่เรากำลังตามเขาเรียกว่าตาม กำนันไม่ใช่กำนันดิเขาเรียกว่าอะไรวะ
Better they're corralling
หัวหน้าหมู่บ้านน่ะ
than out robbing decent folk.
ผู้ใหญ่บ้านเหรอเออผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะ <laughs> ผมเรียกผิดเรียกถูกเนี่ยผมขออภัยเนี่ย
Do what I can, Arthur.
ท่านนายกเหรอหรืออะไรวะ ในพวกคาวบอยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
That bastard now.
ลืม
Let's follow. See what kind of hole he crawls into.
ตามเข้าไป เราอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างก็ได้ สัญญาณเรียกนะท่านผู้ชมนะ
Walton's the top screw. Let's get him.
อ๋อทำเสียงนี้คือการเรียกนะครับเรียกม้า
Spotted you. Stay on him, boy.
เรียกม้าครับเรียกม้ามา
Catch me up. I don't want to let that bastard get away.
ตามฉันมาแล้วก็ไปจับพวกนั้นกัน
Let's go.
ไปจ้าผมเริ่มขับม้าเป็นแล้วนะคนดูนะ หลังจากที่ฝึกมานานนี่เฟรมเนี่ยโอ้โหภาพสวยนะ เอ้ยบอกเลยว่า port ออกมาดีกว่าเจ้าตัวนั้นเยอะเลยนะครับ ดีกว่าอะไรนะไอ้ The Witcher อีกนะคนดูนะ ยังแรมยังแรม แม่งเอ้ยกูจะตามทันได้ไงนี่เร่งกว่าเดิมดิ เรากดย้ำๆหน่อยนะ ให้ม้ามันไวขึ้น สวยเพื่อน ถ้ากดย้ำๆนี่มันจะเปลือง stamina หน่อยนะครับคนดูนะ ก็ต้องค้างไว้หน่อยให้ stamina มัน reload ไปไป go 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 ถามว่าคุมยากไหมไม่ยากนะครับคนดูคุมได้นะเกมรู้สึกว่าเขาจะแบบทำ control มาดีอยู่ เดี๋ยวม้าเราแม่งนั่นเกินไป
Be at the old
ใจเย็นก่อน
Probably best we take it on foot from here.
นี่ ลงมาข้างล่างครับ ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้
Looks like we got company, boy.
แกคิดว่าฉันไม่เห็นหรือไงไอ้หนุ่มโอ้โหแม่งยิงแล้วว่ะ
Damn. Take
แดม ปกป้องฉันด้วย take cover
Work our way up this hill.
มองไปฝั่งนั้นนะ
Marston,
เอาว่ะได้บูแล้วว่ะคน ดู
move up to that wagon.
มาตั้นไป เฮ้ย
Behind the crate. Take him down.
หลบด้านล่างไว้โอ้ย แม่งเอ้ยยิงกูเกือบตุย ต้องหลบออกมาข้างๆนะครับคนดูนะ อ๋อกดนี้ดูข้างหลังได้โอเค เอาดิ โผล่หัวมาสิ ร่วง ใช้ยาไงวะกด E รีโหลดกระสุนนะฮะคนดู ยังเหลืออีกสินะ เนี่ยมันควบคุมยากหน่อยนะครับมันต้องกดปุ่มนั่งลงตรงนี้นะครับ
Well, I'm gonna kill both of you dumb bastards.
มันต้องลุกยืนขึ้นนะครับคนดู เอาดิสองนัดสองนัด อ๋อกด R กด R เพื่อเข้าไปหลบอย่างนี้ได้โอเค ไป เข้าไปหลบฟึบนี้เข้าไปสไลด์ครับเอ้ย โคตรที่นี่เลยเอาดิ รีโหลดกระสุนก่อนนะครับ มันอยู่ข้างหลังตรงนั้นลุยเข้าไป นั่นไงนั่นไง สวยลวงหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง ไอ้พวกทำผิดกฎหมาย อ๋อเดินมาที่ศพพวกนี้เราจะได้กระสุนด้วยนี่หว่าคนดูนะ จับคาปตันนะไอ้จับไอ้วาตันนะ วาตันอยู่ข้างในนะคนดูนะ ไอ้นี่หรือเปล่าโอ้ แม่งลิงยากจังวะ
I'd have preferred him to swing, but I guess beggars can't be choosers.
รีโหลดครับ
Son of a bitch.
ไอ้พวกสารเลวนี่เอ้ย มาว่ะคนดู
Mr. Marston.
ทำได้ดีนี่มาตัน
I don't want to be no policeman, Marshal.
ผมไม่ใช่ตำรวจที่นี่นะ
Promise you that.
ใช่แต่นายเนี่ย
See you soon, Mr. Marston.
สัญญานะว่านายจะเป็นคนดี ดี ไม่ใช่คุณตำรวจเนี่ยมา นายอำเภอเขาเรียกนายอำเภอนะจำได้นะคนดูนะ เย้ได้รับมา20นะครับท่านผู้ชมนะโอ้มีเงิน20แล้วเราต้องเก็บเงินนะนี่เรากลับไปเก็บเงินอ้าวเรากูจะกลับบ้านยังไงนี่ม้าอยู่ไหนวะอ๋อม้าแล้วกดบน เรียกม้าได้กดบนเพื่อเรียกม้า ม้ามายังมาแล้วมาแล้ว very good คนดู นี่ วู้ฮู้ตึงจัดจัด I'm a baby Bobby baby out there if you can เนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Red Dead Redemption นะในเครื่อง Nintendo Switch Lite นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้เอ้ยไม่ใช่ลิงก์โหลดเกมดิโอ้โหผิดไปหมดเลยลิงก์ซื้อเกมอยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะไปซื้อเกมมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะในส่วนของเจ้าตัวนี้ก็จะราคาประมาณ 1,800 บาทนะท่านผู้ชมนะถ้ากดโค้ดได้นะตัวนี้นะครับเจ้าตัวเครื่องเนี่ยเล่นเกมเนี่ย Lazada เขาลดราคาอยู่นะท่านผู้ชมนะไปกดกันได้นะครับ 4,990 บาทนะเป็นมือหนึ่งส่วนเจ้าตัว เครื่องแบบมือสองนะฮะก็จะอยู่ประมาณ 3-4,000 นะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โค้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า